สวัสดีครับ พ้อกับจ่าคิดคนโก้ครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดน้ำหมักนะครับ ที่ว่าบ่ทันลงโต อาทิตย์หน้าครับ แฟนคลับ หรือว่าไผที่อยากเอาไปทดลองหมักกินนะครับ แล้วก็เอาไปทดลองว่า ทักเข้ามาในอินบ็อกซ์เลยครับ เดี๋ยวทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะตอบว่าจั่งใดครับ ขั้นตอนนะครับ คือหนึ่ง หนักได้ประมาณ 2 โลถึง 2 โลครึ่งครับ เฮาบ่ต้องไปหาซื้อผงชูรส น้ำปลา หรืออิหยังมาผสมปนเปมันหลาย เพราะผมคำนวณแล้วว่าถ้าผู้ใดได้กำไรแน่นอนครับ ได้กำไรแน่นอน ผู้ใด สำหรับไผที่อยากได้นะครับ ทักมาในอินบ็อกซ์เลยครับ ถามว่า เฮ้ย มันเฮ็ดแบบใดครับ มาเบิ่งนะครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ มันง่ายแบบใด เนื้อที่เฮาไปซื้อมาแล้วแม่นบ่ครับ นี่ นี่เนื้อนี่ 20 กิโลนะครับ แต่ผมนี่ใส่น้ำหมักแค่ 9 ขวด แต่จริงมันต้องใส่ 10 แม่นบ่ครับ มันขวดละ 2 แต่นี่ผมใส่ 9 ครับ นี่ใส่ 9 ขวด มันดีจั่งใดนะครับ มันดีจั่งใด เฮาเทเลย เฮาบ่ต้องไปใส่ผงชูรส น้ำปลา บ่ต้องไปค้นหาทรงหาสูตร บ่ต้อง นี่ครับ เนื้อ 20 โลใส่ไปเลย เทไปครับ ง่ายครับ ง่าย บ่ยาก อันนี้คือผมตวงจากขวดมาเลยครับ 9 ขวด อันนี้หมู 20 โล เนี่ยพอใส่แล้วก็ นี่ครับ คนครับ นี่ครับ เท่านี้เอง เพราะมันก็สิมีน้ำจักหน่อยครับ พอสาวไปให้มัน เดี๋ยวมันก็หนืดครับ เดี๋ยวมันเข้าเนื้อมันก็หนืดเองครับ ที่ผมเฮ็ดให้มันมีน้ำจักหน่อย คือเพื่อไผสิไปเฮ็ดชั่งกิโล เฮาก็ใส่แป้งใส่หยังไปได้ครับ นี่ครับ ถ้าเฮ็ดเหนียวแฮงมันสิยากต่อการคน มันบ่เข้าเนื้อครับ นี่ พอเฮาคนไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็หนืดเองครับ ผู้ใดสนใจครับ ทักมาครับ นี่เป็นแบบไปทดลองมันก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิเป็นชุดนี้ไปชุด 2 โล 2 โลครึ่งนะครับ ถามว่า เฮ้ย เฮ้ย จ่าคิด มันหมักไก่ได้บ่ครับ หมักได้ครับ นี่ครับ ไก่ผม 3 กิโลนะครับ น้ำหมักผมสิหมักได้ 2 โลนะครับ นี่ นี่ครับ ผมสวิงโลหนึ่งนะ นี่ ปั๊บ เฮ้ย มันเฮ็ด มันขายได้ดีบ่ ได้ครับ กับผมขายซุมื้อนี่ครับ นี่ครับ ครับ นี่ คือหมูนี่ก็ นี่ครับ เริ่มหนืดละ ถามว่า เฮ้ย จ่าคิด มันหมักไว้โดนปานใด ถ้ามีเวลาผมแนะนำให้หมักไว้คืนหนึ่งครับ ถ้าบ่มีก็ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็กินได้ละครับ เข้าเนื้อละ อันนี้มันเข้าเนื้อแล้วล่ะ แต่ว่ามันอาจสิบ่ทันนุ่มนะครับ นี่เหนียวแล้วครับ เวลาเฮาเฮ็ด ทำให้บ่หนืดมันซาวง่ายครับ มันเข้าเร็ว นี่ จั่งใดก็ฝากครับ FC หรือผู้ติดตาม หรือพ่อค้าแม่ค้า ที่ว่าอยากเอาลองไปเฮ็ดเบิ่ง มันง่ายครับ เวลาเฮาขาย เฮาเอาหมูมา เฮาก็เทหมักเลย บ่ต้องไปหาสูตรหาหยังครับ แต่ว่าอาทิตย์หน้าครับ ชุดทดลองครับ อินบ็อกซ์มาเลยครับ นี่ครับ คือชุดทดลอง เอาไปทดลองเบิ่งก่อนว่าแซ่บบ่แซ่บ ค่อยว่ากันครับ จั่งใดขอให้เปิดใจ เปิดใจลองเบิ่งของจ่าคิดก่อนนะครับ รับเปิดใจครับ พิจารณาแน่ จั่งใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เด้อครับ แฟนคลับ หรือว่าผู้ที่กำลังรับชมนะครับ จั่งใดก็ลองเปิดใจเอาไปลองเบิ่งครับ สำหรับคนที่บ่ได้ค้าขาย เอาไปติดไว้ในบ้านในครัวเรือนครับ เวลาลูกหยังไปโรงเรียนนี่มันสิง่ายครับ ไปเอาเนื้อสไลด์มาเลย หมูสไลด์มา ก็หมักๆๆ ทิ้งไว้ในตู้เย็น ตอนเช้าก็ทอดให้ลูกไปโรงเรียนครับ บ่แพงครับ จั่งใดก็ทักมาในอินบ็อกซ์นะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมนะครับ ที่ติดตามจ่าคิดคนโก้ ขอบคุณครับ